อังชันค่ะ อายุ ห้าสิบห้า ปี ตาตกแล้วก็คือ ร่องแก้ม แล้วตรงนี้มันก็ย้อย
ทำทำอะไรกับธีรพรไปครับ
อ๋อ ดึงหน้านี่ได้ เดือนกว่าอ่านี่เดือนหนึ่งแผลที่คือแบบ แทบจะไม่เห็นแผลเป็นเลย ทำแล้วเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็ไม่เจ็บไม่ไม่ไม่บวมมากอ่าเนี่ยคือทำแล้วไม่ต้องนอนเลยทำแล้วก็กลับบ้านได้เลย ใช่ คือไม่ต้องกลัวเลย ไม่เจ็บ ทำแล้วคุ้ม เออ ไม่ต้องกังวลเลยทำแล้วก็ สวยใครอยากสวยมาเลยที่ธีรพร สวยแน่นอน
ทำเสร็จนี่คือทานส้มตำอะไรอย่างนี้ได้เลย
ได้เลยได้เลยค่ะ คือหมอเขาไม่ได้ห้ามอะไรเลย เราทานได้หมด เราทานได้หมด โอเคจ้า มาทานด้วยกันนะ
Facelock ความสุขบนใบหน้าที่ธีรพรคลินิก